สรุปอภิปรายรัฐบาลประยุทธ์ครั้งสุดท้าย ไทยเทา สวแต่งตั้งโยงทุนเมียนมาค้ายา ตำรวจดีโดนเด้ง รังสิมันต์โรมพรรคก้าวไกล ตำรวจกองบังคับการสืบสวนนครบาลจับกุมผู้ค้ายา 3-4 กลุ่ม เป็นกลุ่มที่ได้รับยาจากเมียนมาเพื่อขายต่อ โดยมีการโอนเงินจ่ายค่ายากันผ่านบัญชีม้า และมีผู้ควบบัญชีอยู่นอกประเทศ เงินที่เข้าบัญชีม้าพบว่าถูกเอาไปฝากต่อไว้ที่บัญชีของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย จากนั้นก็มีการส่งไฟฟ้าต่อข้ามแดนไปขายที่เมืองท่าขี้เหล็ก เปลี่ยนกลับเป็นเงินค่ายาบ้าให้ผู้ผลิตในที่สุด ทำกันมาตั้งแต่ปี 2550 ในนามของ 3 บริษัท คือเมียนมาอลัว อลัวกรุ๊ป และอลัว P&E ซึ่งเป็นการอำพรางเงินผิดกฎหมาย ทำให้เหมือนเป็นการใช้เงินที่สุจริต ตำรวจสืบนครบาลจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญได้4ราย เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2565 คนแรกเป็นชาวเมียนมา คือนายตุลมิลลัต อีกคนสัญชาติไทย ชื่อนายดี อีก2คนเป็นหญิงไทย ชื่อนางปอกับนางสาวนอ ข่าวล่าสุดทั้ง4คนถูกส่งฟ้องศาลแล้ว นอกจากนี้ยังมีอีก2คนที่ถูกหมายจับและหลบหนีอยู่ คือนายพันนรงค์ซึ่งถูกเปิดโปงว่าเป็นเจ้าพ่อเว็บพนันออนไลน์1ใน3รายใหญ่ของไทย อีกคนคือนางสาวก่อ เรื่องเหมือนจะจบเพียงเท่านี้ จนกระทั่งมีตัวละครหนึ่งปรากฏขึ้น เพราะพบว่าตุลมิลัตมีความสัมพันธ์กับชายไทยคนหนึ่งคือนายอ หรืออีกชื่อหนึ่งคืออทรงเอ ซึ่งเคยร่วมลงทุนกับตุลมิลัต เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทอลัว ที่พัวพันกับการฟอกเงิน นอกจากนี้ อทรงเอยังมีศักดิ์เป็นพ่อตาของนายดี ที่ถูกจับกุมไปรอบเดียวกับตุลมิลัต และมีเคยเป็นกรรมการในบริษัทอลัว ประเด็นที่สำคัญคือนายอทรงเอคนนี้เป็นผลงานสำคัญของคสช.เพราะได้รับการคัดเลือกให้เป็นสวชุดแรก ที่ขานชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี โดยก็อ้างว่าอทรงเอมีความเชี่ยวชาญด้านพลังงาน เมื่อมีการจับตัวตุลมิลัต นายอทรงเอออกมาปฏิเสธไม่รู้เรื่องเพราะเลิกทำธุรกิจตามชายแดนไปตั้งแต่รับตำแหน่งสวแล้ว และตอนนี้กำลังสนใจแต่เรื่องพุทธศาสนา อัลลัวกรุ๊ปกับเมียนมาอัลลัวก็ได้ขายหุ้นไปหมดแล้ว แม้ว่าจะบอกว่าเลิกยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจชายแดนไปแล้ว แต่กลับมีการสั่งการให้เลขาของตัวเองคือนางปอ เครื่องหมายวงเล็บเปิดที่ถูกจับกุมไป เครื่องหมายวงเล็บปิด ไปจัดตั้งบริษัทขึ้นใหม่ชื่ออลัว P&E นางปอเคยให้การกับ DSI ยอมรับว่าการถือหุ้นอลัว P&E อลัวกรุ๊ปนั้น เป็นการให้นำชื่อไปใช้เท่านั้นเอง ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นเพียงนอมินีของบริษัทฟอกเงินผ่านการซื้อขายไฟฟ้า เมื่อตั้งอลัว P&E นางปอทำหน้าที่ส่งรายงานค่ายาเสพติดที่ตกแต่งเป็นไฟฟ้า ค่าดำเนินการจ้างพนักงาน ค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับอทรงเอ ตอนนี้นางปอถูกจับกุมแล้วมีโทษสูงถึงขั้นประหารชีวิต แต่ผู้สั่งการทั้งหมดคืออทรงเอกลับลอยตัว และหากอ้างว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้ว แต่ทำไมลูกน้องมาคอยร่าย งานเรื่องของบริษัทอยู่ตลอดทุกเดือน แม้แต่ตุลมิลัตเองที่อ้างว่าเป็นผู้ซื้อไฟฟ้าโอนเงินทุกครั้งก็ยังต้องส่งสลิปโอนเงินให้กับอทรงเอ ส่วนอทรงเอก็นำสลิปมาจากนางปอมาแปะให้ตุลมิลัตรับทราบเช่นกัน ทำให้เกิดคำถามว่าเรื่องที่นางปอกับตุลมิลัตน่าจะสามารถดำเนินการระหว่างกันได้ ทำไมต้องนำเรื่องมารายงานให้อทรงเอทราบ ราวกับเป็นผู้ดูแลกิจการด้วยตัวเอง นอกจากนี้อทรงเอยังสั่งการให้ตุลมิลัตปลอมลายเซ็นของพันนรงค์ เครื่องหมายวงเล็บเปิดที่หลบหนีหมายจับอยู่เครื่องหมายวงเล็บปิด ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่คนปัจจุบันของอัลลัวกรุ๊ป มากไปกว่านั้นยังมีการพูดคุยกันเพื่อขอให้ร่วมจ่ายค่าเช่าที่ของอัลลัวกรุ๊ปอีกด้วย แม้ว่าจะบอกว่าขายหุ้นไปหมดแล้ว แต่ยังมีการแชร์ค่าใช้จ่ายด้วยกันอยู่ ทั้งหมดนี้สอเห็นว่าอทรงเอที่เป็นสวไม่ได้วางมือจากธุรกิจแต่อยู่เบื้องหลังทุกคนในธุรกิจฟอกเงินค้ายาเสพติด ซึ่งเป็นไปไม่ได้ว่าคสช.ไม่รู้เรื่องนี้ เมื่อหลักฐานชัดเจนตำรวจได้ขอหมายจับอทรงเอ เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2565 ในความผิดที่ร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด และการฟอกเงินโทษจำคุกเกิน 30 ปี และศาลอนุมัติหมายจับ และถ้าหลักฐานไม่ชัดตำรวจคงไม่กล้าขอศาลก็ไม่กล้าให้ แต่ในวันเดียวกันหลังจากศาลออกหมายจับในช่วงเช้า เมื่อถึงช่วงบ่ายศาลกลับเรียกตำรวจกลับไปเพื่อถอนหมายจับตามบันทึกการสั่งการที่ระบุว่า พิจารณาแล้วเห็นว่าผู้ร้องให้ออกหมายจับ ศาลได้พิจารณาคำร้องและออกหมายจับตามขอเมื่อพิจารณาคำแนะนำอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา ทางผู้ร้องแจ้งเจ้าหน้าที่ศาลว่าผู้ถูกหมายจับเป็นบุคคลสำคัญ แต่ไม่ได้แจ้งให้ศาลทราบ จึงให้เพิกถอนหมายจับกับหมายค้นเสีย เพื่อให้มีหมายเรียกก่อนภายใน15วัน หากไม่มาตามหมายเรียกให้ดำเนินการขอออกหมายจับต่อไป ส่วนที่ให้ออกหมายเรียกเพราะเชื่อว่าบุคคลดังกล่าวไม่มีพฤติการหลบหนี ในวันที่ถอนหมายจับนั้นได้ยินมาว่ามีการคุยกันในห้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาขอหมายจับมีผู้พิพากษาที่อนุมัติหมายจับให้มีอธิบดีศาลอาญาและยังมีรองอธิบดีศาลอาญาที่มีประวัติไม่ให้ประกันตัวจำเลยคดีการเมืองมาแล้วหลายคน ซึ่งได้ยินว่าพูดเยอะกว่าอธิบดีศาลเสียด้วยซ้ำ ราวกับเป็นคนนำการประชุมเสียเอง และหลังจากคุยกันเสร็จคำสั่งถอนหมายจับก็อนุมัติออกมา การออกหมายเรียกนั้น สืบนครบาลไม่สามารถทำเองได้ ผู้มีอำนาจออกหมายเรียกผู้ต้องหาต้องเป็นตำรวจผู้สอบสวนคือกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด แต่พบว่าไม่มีการออกหมายเรียกเลย จนวันที่1พฤศจิกายนสภาเปิด นายอส่งเอก็อาศัยเอกสิทธิ์ความเป็นสวท่วงเวลาให้ไม่ต้องถูกเรียกไปสอบสวนได้ คนที่เป็นลูกน้องโดนจับไปแล้วแต่คนที่เป็นเจ้านายยังรอด จึงถ้าเป็นการทำผิดระหว่างดำรงตำแหน่งอยู่โทษการฟอกเงินต้องรับผิด2เท่า โทษเรื่องค้ายาเสพติดต้องรับผิด3เท่า ในทางกลับกัน มีคำสั่งย้ายนายตำรวจที่ทำคดีนี้เมื่อวันที่1กุมภาพันธ์ 2566 คือพันตำรวจเอกกฤษณัฐ ธนสุพนัท ผู้กำกับการ2กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล ทั้งที่ทำผลงานปราบปรามยาเสพติดดีเด่นแต่เด้งไปอยู่สภ.บ้านเดือดจังหวัดชัยภูมิ ทั้งที่ผบ.ตร.เคยสั่งการไว้ว่าจะย้ายใครต้องคำนึงถึงความต่อเนื่องในการทำคดียาเสพติด คำถามคือพลเอกประยุทธ์ได้อะไรจากอ.ทรงเอ คำตอบ อยู่ที่ที่ดินเนื้อที่2งาน17ตารางวาทำเลดี อารีซอย5ใจกลางเมือง ซึ่งเดิมเป็นของบริษัท UPA ซึ่งนายอ.ทรงเอไปซื้อมา บริษัทนี้เคยบริหารและถือหุ้นใหญ่โดยอ.ทรงเอก่อนจะบอกว่าขายหุ้นไปหมดแล้ว ต่อมา 4 สิงหาคม 2564 บริษัท UPA ได้โอนกรรมสิทธิ์ที่ดินให้อ.ทรงเอโดยขายให้ในราคา101ล้าน ซึ่งถูกเกินไปเพราะปกติขายกันอยู่ที่150ล้าน มากไปกว่านั้นบนที่ดิน UPA สร้างตึกขึ้นมาหลังหนึ่งซึ่งตอนขายที่ดินก็ยังสร้างตึกอยู่ ตึกนี้เมื่อสร้างเสร็จแล้วได้กลายเป็นที่ทำการพรรครวมไทยสร้างชาติ บ้านหลังใหม่ของพลเอกประยุทธ์ซึ่งตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าการตั้งอทรงเอเป็นสวเป็นการตัดสินที่ถูกต้องสำหรับพลเอกประยุทธ์ คงไม่น่าแปลกใจถ้าจิ๊กซอว์ของการฟอกเงินและการค้ายาเสพติดจะหลุดลอยนวลไปได้ และ4คนที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้คงจะเป็นมวยล้มต้มคนดู นอกจากนี้ยังพบข้อมูลด้วยว่าตุนมิลัดคือเจ้าของบริษัทซึ่งมีบทบาทสำคัญในการจัดหาอาวุธในการสนับสนุน การเงินให้กับกองทัพเมียนมา ปัจจุบันทั้งตัวเขาและพ่อเขาอยู่ในบัญชีดำของสหภาพยุโรป พ่อของตุนมิลัดเคยเป็นอธิบดีกรมการโรงแรมของเมียนมา เมื่อปีพ.ศ. 2542 ผู้ที่เซ็นอนุญาตให้อทรงเอสร้างโรงแรมขึ้นในท่าขี้เหล็ก ซึ่งอันที่จริงก็คือบ่อนคาสิโน ที่อาศัยช่องว่างทางกฎหมายไปเปิดติดชายแดนแล้วจัดรถพาคนไทยไปเล่นพนันที่นั่น รวมทั้งมีนักพนันยอมรับกับตำรวจด้วยว่าไปเสพยาบ้าที่นั่น รายได้ของบ่อนนี้ 6% จ่ายให้กับกองทัพเมียนมาโดยตรง คนที่ยินยอมคืออทรงเอ นั่นแปลว่าอทรงเอคือหนึ่งในทุนที่สนับสนุนกองทัพเมียนมาด้วย มากไปกว่านั้นเมื่อตำรวจตรวจสอบทรัพย์สินของตุนมิลัดที่อยู่ในไทย พบว่า มีการถือครองสมุดบัญชีธนาคาร และสัญญาการซื้อขายคอนโดของลูกชายลูกสาวมินอ่องลายผู้นำรัฐประหารเมียนมารวมอยู่ด้วย ทรัพย์สินเหล่านี้ได้มาจากเงินค่ายา และเรื่องนี้ปปส.เองก็ไม่ได้ไปตามยึดหรืออายัดเพิ่มเติม ไม่มีแม้แต่การเรียกเจ้าของทรัพย์สินมาสอบปากคำ นี่แสดงให้เห็นว่าตุนมิลัดไม่ใช่นักธุรกิจทั่วไป ล่าสุด พลเอกเฉลิมพล ผู้บัญชาผบ.สส.ได้ไปพบมินออนไลน์ที่เมียนมา ไปอยู่ด้วยกัน3 วัน คำถามคือเขาไปคุยกันเรื่องอะไร พอหลังจากตุนมิลัดที่เป็นคนสนิทโดนจับ คำตอบคาดได้ว่าเป็นการขอให้ปล่อยตัวตุนมิลัด หากพลเอกประยุทธ์รู้อยู่แล้วว่าอทรงเอเป็นใครทำอะไรมาบ้างแต่ยังตั้งเป็นสวและช่วยปกป้องกันถึงทุกวันนี้ เพราะหวังผลตอบแทนจากธุรกิจมืดแล้ว ผู้นำเผด็จการเมียนมา ก็ไม่ต้องห่วง พลเอกประยุทธ์ไม่มีทางทอดทิ้งตุนมิลัดแน่นอน การทำธุรกิจค้ายาและฟอกเงินข้ามชาติทำเพียงชาติใดชาติหนึ่งไม่ได้ ต้องทำกับทั้งสองชาติเพื่อให้ใช้สังหารประชาชนในชาติตัวเอง ส่วนไทยได้ทุนรอนสำหรับการสืบทอดอำนาจของพวกกินไม่รู้จักอิ่ม ตู้ห่าว รวมไทยสร้างชาติ ธรรมนัส โดยรังสิมันต์โรมพรรคก้าวไกล ตู้ห่าวเคยมีคดีทัวร์ศูนย์เหรียญที่ภูเก็ต คดีจ้างเผาสวนงูซ้อมรปภ.จนพิการ ซึ่งอัยการสูงสุดขณะนั้นอ่านสำนวนเพียงวันเดียวและสั่งไม่ฟ้อง เมื่อย้ายเข้ากรุงเทพก็มาเปิดผับชื่อจินหลิง ที่เบื้องหลังคือแหล่งมั่วสุมขนาดใหญ่ อัยการสั่งฟ้องไปแล้ว9ข้อหาเหมือนจะเป็นไปด้วยดี แต่ก็อาจจะมีปีศาจซ่อนอยู่ในรายละเอียด เริ่มต้นที่การบุกค้นผับจินหลิง เมื่อ 25 ตุลาคม 2565 นำโดยผบชน. ค้นอาคารหลังแรกเจอถาดรองยา หลอดเสพยาก็ปล่อยทิ้งไว้ เจอรถมินิแวนที่ตู้ห่าวใช้ประจำก็ปล่อยทิ้งไว้ ขนาดยาที่เอาไปหลบกันง่ายๆที่มุมห้องก็หาไม่เจอ เมื่อค้นอาคารหลังที่สองก็เจอแต่ห้องว่างๆ ทั้งที่ก่อนหน้านี้คือบ่อนขนาดใหญ่ ซึ่งบังเอิญที่ถูกเคลียร์ก่อนวันบุคคล ส่วนอาคารหลังที่3เพิ่งมาค้นอีก5วันให้หลัง แม้ผลที่ออกมาจะเอาตัวขึ้นศาลได้ แต่ปีศาจในรายละเอียดบอกกับเราว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาคดีนี้เต็มไปด้วยการเตะถ่วงให้กระแสเงียบ ลักซ่อนและทุบทำลายพยานหลักฐานที่อาจเปลี่ยนผลการตัดสินคดี การเข้ามาแทรกแซงคดีนี้ได้มีแต่คนมีเส้นเท่านั้น จึงจำเป็นต้องถามหาความรับผิดชอบ จากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งผบชน.และผบตร.ที่สำคัญที่สุด พลเอกประยุทธ์ผู้เป็นนายกรัฐมนตรี ที่นิ่งเฉยนั้นอาจเป็นเพราะตู้ห่าว มีส่วนเกี่ยวข้องกับหลานชายของตัวเองที่เปิดบริษัทรับเหมางานก่อสร้างให้กับกองทัพ แล้วมาปล่อยเช่ารถทัวร์33คันให้กับบริษัทในเครือตู้ห่าว ให้ตู้ห่าวไปขนคนจีนมาเล่นยา คนจึงสงสัยว่าฟอกเงินหรือไม่ จีนเทายังเชื่อมโยงกับธรรมนัสพรหมเผ่า ในฐานะเป็นมือไม้ให้กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ธรรมนัสและตู้ห่าวมีความสนิทสนมกันถึงขั้นมีการถ่ายรูปร่วมงานกัน งานวันเกิดภรรยาของธรรมนัส นอกจากนี้ธรรมนัสยังเลี้ยงจีนเทาไว้อีกหลายคนเช่น จางเจียงฝู เกาฉี เฉินเฟิงเชา สามคนนี้มีที่อยู่เดียวกันคือบ้านเลขที่ 888 ถนนอโศกดินแดง ซึ่งเป็นโฉนดของธรรมนัส และเป็นที่ตั้งบริษัทรักษาความปลอดภัยที่ชื่อ PT Guard หรือธรรมนัสการ์ด ซึ่งปัจจุบันยังถือหุ้นใหญ่โดยภรรยาของธรรมนัสอยู่ตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นมา และได้ผลัดกันถือหุ้นในบริษัท China Kingdom ซึ่งเป็นนอมินีให้กับธรรมนัส ทั้ง3คนได้ร่วมกันสร้างบริษัทขึ้นมาอีกบริษัทหนึ่งชื่อท็อปวัน ซึ่งมีคนจีนไปเสพยาจนช็อกตาย เมื่อเกิดเรื่องจางเจียนฝูรีบบุกไปคอนโดผู้ตาย เอาข้าวของเครื่องใช้ต่างๆไปเผาทำลายไม่ให้เหลือหลักฐาน แต่ผู้กำกับสน.สุทธิสารก็ปล่อยเรื่องเงียบเป็นเดือน จนทางการจีนเริ่มกดดัน นอกจากจางเจียนฝูยังเป็นส่วนหนึ่งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงประชาชนทั้งไทยและจีนด้วย เรื่องนี้เป็นที่รู้มาแต่ไหนแต่ไรว่าธรรมนัสเป็นพวกเทาบางส่วน แต่ดำอีกหลายส่วน ขาวอย่างเดียวคือแป้ง และประยุทธ์เองก็ชิงชังธรรมนัสอย่างออกหน้าออกตา แต่พอมีคดีจีนเทาเกิดขึ้นกลับไม่คิดที่จะสอบสวนหรือขยายผลมาที่ธรรมนัส คำตอบคือเมื่อเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2564 ในวันที่ธรรมนัสยังเป็นรัฐมนตรีและอยู่พรรคพลังประชารัฐ ในวันที่พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรยังดีๆกันอยู่ มียอดเงินบริจาคเข้าพรรค3ล้านบาทจากตู้ห่าว ส่วนอีกคนที่บริจาค3ล้านเช่นกันคือสิทธิกร คนนี้ถูกออกหมายจับไปพร้อมกับเครือข่ายจีนเทารายอื่นๆเหมือนกัน คนนี้สนิทกับธรรมนัสมาก เพราะอยู่ใน Facebook เขามีเพื่อน39คน หนึ่งในนั้นมีธรรมนัสรวมอยู่ด้วย ในปีพ.ศ. 2565 มียอดบริจาคให้กับพรรคพลังประชารัฐและพรรคเศรษฐกิจไทย เรียกว่าธรรมนัสอยู่ไหน สิทธิกรกระจายให้ที่นั่น แสดงให้เห็นว่าธรรมนัสมีบทบาทสำคัญในการดึงเอาจีนเทาเข้ามามีเอี่ยวในการสนับสนุนทางการเงินให้กับรัฐบาลผ่านพลังที่เป็นแกนนำธรรมนัสจึงเป็นมือประสานผลประโยชน์ ต่อให้พลเอกประยุทธ์จะเกลียดแค่ไหนก็ตัดขาดไม่ได้ จีนเทาอีกคนซึ่งเคยถ่ายรูปติดยศทหารพันเอกขับรถติดสติกเกอร์อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ปปง.มีคฤหาสน์ใหญ่โตไม่แพ้ตู้ห่าว ปัจจุบันนี้ออกนอกประเทศไปแล้วแต่อดีตเคยเข้าไปถ่ายรูปกับพลเอกประวิตรที่บ้านป่ารอยต่อ โดยธรรมนัสน่าจะเป็นผู้ประสานให้พบกัน ทั้งหมดนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการสอบสวนการดำเนินคดีจึงจบอยู่แค่ตู้ห่าว ทั้งที่ยังมีผู้เกี่ยวข้องอีกจำนวนมาก มากไปกว่านี้ยังมี ชาวเซียนโปที่ถูกแจ้งข้อหาแจ้งข้อมูลเท็จในการออกบัตรประชาชน และเอกสารราชการ มีหมายจับอยู่ที่ปัตตานี แต่เพิ่งจับได้เมื่อไม่กี่เดือนก่อน และยังมีการปลอมรถตัวเองให้เหมือนรถของคณะทูต มีรถนำขบวนมาครบเมื่อตำรวจไปค้นสำนักงานที่ตึก BBD ถนนวิภาวดีเจอเครื่องแบบตำรวจทหารและอ้างตัวเองว่าเป็นที่ปรึกษาพ่อค้าจีนในพระบรมราชูปถัมภ์ เมื่อตำรวจไปค้นบ้านที่ลำลูกกา พบแอบขนเหล้าเบียร์หนีภาษี โดยชาวเซียนโปมีความสนิทกับพลเอกทอทง น้องรักของพลเอกประวิตร และเคยพบและถ่ายรูปร่วมกันกับอนุชานาคาสายด้วย จีนเทาที่เข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมายยังมีกลุ่มที่ตั้ง ที่มั่นอยู่ติดชายแดนไทยด้วยเพื่อหลอกเอาเงิน และแรงงานเพื่อธุรกิจมิจฉาชีพของตัวเอง มีเหยื่อรายหนึ่งเจอประกาศรับสมัครเซลล์ขายคริปโต แต่เมื่อไปจริงกลับถูกกลุ่มติดอาวุธนำตัวไปอยู่ในค่ายกักกันในเมืองเมียวดีที่สร้างโดยจีนเทา และถูกบังคับให้หลอกเงินจากคนต่างชาติ เป็นการร่วมมือกันระหว่างคนไทยกับคนจีน และไม่ได้มีเพียงการหลอกไปทำงาน แต่มีทั้งยาเสพติดหลอกไปขายตัว มีหลายคนที่กำลังเจอปัญหาร้ายแรงแบบนี้อีกในหลายประเทศ นอกจากนี้ยังมีบริษัทยาไทย นิวซิตี้ มีเจ้าของคือเสือจ่อเจียง หน้าฉากมีการโฆษณาชวนเชื่อว่าทำสมาร์ทซิตี้บนเนื้อที่ 70,000 ไร่ วงเงินลงทุนคือ 15,000 ล้านเหรียญสหรัฐ สร้างภาพว่าตนเองเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แต่สถานที่นี้กลับเต็มไปด้วยสิ่งผิดกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีโครงการชื่อ KK Park ซึ่งสำนักข่าวในจีนรายงานว่าเป็นปลายทางของการค้ามนุษย์ เหยื่อที่ถูกใช้งานจนหมดประโยชน์จะถูกตัดอวัยวะออกมาทั้งที่มีชีวิตเพื่อเอาไปขาย ส่วนร่างที่ถูกใช้จนหมดประโยชน์จะโยนทิ้ง นี่คือนรกบนดินที่เข้ามาประชิดชายแดนไทย ที่น่ากลัวคือมีความพยายามของบริษัทนี้เข้ามาตั้งโครงการในประเทศไทย ทั้งแม่สอดและกรุงเทพ โดยเส้นสายที่มีกับพรรคการเมือง ด้วยเคยเข้ามาปรากฏตัวในที่ประชุมกรรมาธิการ Entertainment Complex เมื่อ 28 เมษายน พ.ศ. 2565 แทบไม่น่าเชื่อว่าองค์กรที่อันตรายขนาดนี้จะเข้ามีบทบาทในสภาได้ ยังดีที่เดือนสิงหาคม 2565 ที่ผ่านมา เสือจ่อเจียงถูกจับกุมตามหมายแดงของประเทศจีน แต่ไม่ได้หมายความว่าอาชญากรรมจะหมดสิ้นไป เพราะบริษัทยังคงอยู่ ยังมีคนรายล้อมรอบตัวเขาอีกมากที่ยังลอยนวล คนหนึ่งคือหยูซินฉี ระบุตัวว่าเป็นประธานสมาคมแห่งหนึ่งในไทย ใช้ชื่อว่าสมาคมมณฑลซ่านซี และได้มอบตำแหน่งให้เสือจ่อเจียงเป็นประธานกิตติมศักดิ์ของสมาคมด้วย ในเดือนสิงหาคม 2563 สองคนนี้พบกันในกรุงเทพ โดยหยูซินฉีได้แสดงออกอย่างหนักแน่นในการสนับสนุนโครงการ KK Park สมาคมซ่านซีเปิดเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2560 เปิดให้บริการแนะนำการลงทุน การซื้ออสังหาริมทรัพย์ ช่วยคนจีนจดทะเบียนบริษัทในไทย ติดต่อนัดพบเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาล ช่วยเหลือการขอวีซ่า แต่เมื่อค้นฐานข้อมูลสมาคมในประเทศไทย กลับพบว่าไม่มีชื่อสมาคมนี้อยู่ในระบบ นี่คือสมาคมเถื่อน และยังมีการเปิดโรงเรียนธุรกิจที่ชื่อ เอเชียนสตาร์ซึ่งไม่มีการจดทะเบียนตามกฎหมาย นี่คือช่องทางในการที่จีนเทาจัดทำวีซ่าเข้าประเทศในฐานะนักเรียนปลอมๆ ในปีพ.ศ. 2563 ถึง 2564 มีจีนเทาเข้ามาแล้วกว่า 7,000 คน สิ่งที่น่าตกใจที่สุดสำหรับกรณี หยูซินฉีคือการสร้างโปรไฟล์ตัวเองว่าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาด้านกิจการจีนของเชื้อพระวงศ์ไทย และนายพลราชองครักษ์ ซึ่งเมื่อตรวจสอบดูแล้วเป็นแค่เพียงหม่อมราชวงศ์ที่ถือว่าเป็นสามัญชน ส่วนนายพลก็มีเพียงแค่การจ้างเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวให้กับนายพลธรรมดา นี่คือการเอาเรื่องธรรมดามาบิดให้เกินจริง เพื่อปั่นราคาตนเอง นอกจากนี้ยังมีการไต่ระดับการสร้างโปรไฟล์ โดยมีการถ่ายภาพตัวเองกับนายทหารตำรวจระดับสูง ไล่มาจนได้ถ่ายภาพกับพลเอกประยุทธ์ องคมนตรี สมเด็จพระสังฆราช รวมทั้งแอบอ้างว่าตนเองได้รับเกียรติให้ได้พบกับราชวงศ์ไทย ได้รับความไว้วางใจจากราชวงศ์อีกด้วย การที่เมียนมาเทาจีนเทาเติบโตได้มากมายขนาดนี้ เป็นเพราะพวกไทยเทา ที่เปิดบ้านรับโจรให้เข้ามาปล้นประเทศตลอด 8 ปี ไทยเทาพวกนี้แฝงตัวอยู่ในทางกลุ่มทหารตำรวจ ศาลและราชการทุกสำนัก สู่ผลประโยชน์จากคนไทยด้วยกัน แสวงหาอำนาจจนได้เป็นถึงสวรัฐมนตรี เป็นถึงนายกรัฐมนตรี เพื่อต่อยอดใช้อำนาจปกป้องลูกน้องไทยเทาของตัวเองต่อไป ตราบใดที่ยังมีพวกไทยเทาแบบนี้อยู่ ไม่มีวันแก้อาชญากรรมในชาติหรือ